สีแดงๆลูกเล็กๆสีเหลืองก็มีค่ะ โอ้ดกมากอะต้นเนี้ย นี่ค่ะเพื่อนๆเด็ดเพลินเลยค่ะ มีแต่ลูกแดงๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Somjit in Denmark วันนี้พวกเรามาที่บ้านสวนกันอีกแล้วค่ะ มาดูเก็บผลไม้ที่สวน ตอนนี้ก็เริ่มสุกเยอะแยะแล้วค่ะ เดี๋ยวพวกเราจะเข้ามาเก็บมะเขือเทศในเรือนกระจกเรือนใหญ่กันก่อนค่ะ เอาตรงขั้วไปด้วยนะครับ
ครับ
จะได้เก็บได้นานๆลูก
ครับแม่ อุ้ย
เอาแดนเก็บทางนี้ ลูกแดงๆมีไม่เยอะค่ะ ยังเขียวอยู่
Ti kroner.
อืม อยากชิมค่ะ อยากชิมให้ดูดิ หวานไหม
ไม่หวานไม่เปรี้ยว
กำลังพอดีเหรอ
ใช่ครับ
<laughs> เดี๋ยวเรามาเก็บมะเขือเทศในเรือนกระจกที่สอง มีเยอะอยู่ค่ะมูนเดวิดเข้าไปข้างในแล้ว นี่ค่ะลูกใหญ่ๆ <laughs> อยู่ปรุงถ่ายอยู่ข้างนอก มะเขือเทศไอ้มีสองสี สีเหลืองกับสีแดงอยู่ในลูกเดียวกัน มีลูกใหญ่ๆ สีเขียวนี่ยังไม่สุก ดกเต็มเลย กำลังแดงทั้งนั้นเลยค่ะ เดวิดเริ่มเก็บแล้ว นี่ลูกใหญ่มากเลยค่ะ แตกแล้วด้วย กำลังสุกเลยค่ะ มาได้เวลาพอดี นี่ค่ะลูกเป็นสีเหลืองกับสีแดง อันนี้เป็นมะเขือเทศสีม่วง ลูกเล็กดกอยู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บมะเขือเทศกันค่ะเพื่อนๆ เก็บลูกใหญ่ๆไปเลย นี่ค่ะลูกใหญ่ๆแดงๆ เดวิดเอาลูกใหญ่ๆไว้ข้างๆนี่เอาลูกเล็กไว้ตรงนู้นนะ
ครับ
ครับมะเขือเทศคงจะมีหลายสายพันธุ์ค่ะเพื่อนๆ ปีนี้คิดว่าจะไม่ได้กินซะแล้วไปเมืองไทย กลับมาก็ยังได้เห็นมะเขือเทศจ้ะ เก็บลูกใหญ่ๆกันก่อนค่ะ เดี๋ยวลูกเล็กค่อยเก็บทีหลัง แบบนี้ก็เก็บไปได้แล้ว เดี๋ยวไปสุกที่บ้าน กว่าจะได้มาอีกคงจะเน่า
มาก
อืมอืม โอ้นี่ค่ะ นี่ก็เก็บได้แล้ว สองสี สีช้ำเลือดช้ำหนอง สีเหลืองกับสีเขียว มีปนสีแดงๆด้วยค่ะ อู้อยู่ใต้ล่างนี่ ลูกแบบนี้ปุ้งก็จะเก็บไปเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปสุกที่บ้าน นี่ค่ะ ลูกชายเดวิดค่อยๆเก็บมะเขือเทศ เก็บแบบระมัดระวังค่ะเพื่อนๆ มะเขือเทศของเราใส่ปุ๋ยขี้ม้าค่ะเพื่อนๆ พวกเราไปขนเอามาอยู่ใกล้ๆบ้านสวนเนี่ยค่ะไม่ไกลเท่าไหร่ แล้วก็ใส่ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดเป็นของออร์แกนิกด้วยค่ะ โอ้เต็มมือแล้ว โอ้ โหนี่ค่ะ สีแดงๆลูกเล็กๆสีเหลืองก็มีค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บลูกสีม่วงกันบ้างค่ะ เก็บให้ได้กินนานๆ เอาคั่วเข้าไปด้วยค่ะเพื่อนๆ ปีนี้เรายังได้กินมะเขือเทศบ้าง เกือบไปแล้วไปเมืองไทยกลับมามะเขือเทศแห้งหมดเลย คิดว่าตายหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ มะเขือเทศนี่ทนมากๆเลยค่ะ พอได้น้ำไปก็ฟื้นขึ้นมาอีก อันนี้เป็นมะเขือเทศสีม่วงลูกเล็กค่ะ
Det her, det sjoveste, det er at høste og se, hvad vi får. Masser af dejlig mad. Og det her, det er frugt eller grøntsager.
ลูกเล็กๆน่าเก็บไปทำสลัดค่ะเพื่อนๆ สีแบบแจ่มแจ่ม ลูกกระจิตเยอะ
Læk, læk.
ลูกเล็กเก็บเพลินเลยค่ะ ปีนี้ไม่ค่อยดกเหมือนปีที่แล้ว ปีที่แล้วนี่โอ้เก็บกัน ได้สองสามรุ่นนะคะเพื่อนๆ มะเขือเทศออร์แกนิกฝีมือของเราปลูกเองทานเองค่ะ อืมได้อีกแล้ว
มากมาก
เดี๋ยวเรามาเก็บแบล็คเบอร์รี่กันต่อค่ะเพื่อนๆ โอ้อันนี้อยู่ข้างล่างสุดเลยค่ะ อยู่ในป่า หมกอยู่ตามต้นไม้ มือแดงหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บต้นนี้กันบ้างค่ะ เพื่อนดูนี่ น่าเสียดายมากเลยอะ สุก แล้วก็ร่วงตามพื้นเนี่ยค่ะ แดงๆทั้งนั้นเลย แบล็คเบอร์รี่เนี่ยเป็นผลไม้ที่มีราคาแพงอยู่ค่ะ ดูกิ่งนี่ค่ะเพื่อนๆ ย้อยลงมาข้างล่างเลยดกมากอะ ปีนี้เป็นปีของแบล็คเบอร์รี่ค่ะ
Nej.
ต้นไม่ใหญ่ค่ะเพื่อนๆ ต้นเล็กแค่นี้เอง ต้นนี้ลูกใหญ่มากเลยค่ะ กระเด็นใส่เสื้อ เก็บกิ่งตรงที่ย้อยๆข้างล่างเนี่ยค่ะ ผลไม้เนี่ยเราต้องอยู่ที่นี่ เวลาลูกไหนสุกเราก็เดินมาดูเก็บไปก่อนนะ
Det økologiske uden gift.
กันบอกเป็นผลไม้ออร์แกนิกของเรา ไม่มีเคมีอะไรเลยอ่านี่ลูกใหญ่มากเลย โอ้ดกมากอะต้นเนี้ย ยังมีอีกค่ะเพื่อนๆ เห็นต้นเล็กๆแบบนี้ได้เยอะอยู่นะคะเพื่อนๆ นี่ สวนเรา โห แอปเปิลดกมากค่ะเพื่อนๆ เป็นพันธุ์ Discovery ค่ะ ลูกใหญ่ๆนี่ เดี๋ยวปรุงจะถ่ายให้ดูรอบๆก่อนค่ะ ข้างบนนะคะแดงเต็มไปหมดเลย ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ ดกมากเลย ปีนี้ก็ดกดกทุกปีเลยค่ะ ต้นแค่นี้ นี่ค่ะเพื่อนๆ ปรุงนั่งคุกเข่า อยู่ใกล้ๆหัวปรุงเลยค่ะ ลูกห้อยตรงเตงเต็มหมดเลย มีต้นเดียวนี่ก็พอกินแล้วค่ะ ลูกที่อยู่ทางด้านในนี่จะสุกช้ากว่าเขา เพราะว่าเขาไม่ค่อยโดนแสงแดดค่ะ มูลด้านบนค่ะ กิ่งนี้จะดกมากเลยค่ะ แล้วก็สุก ก่อนเพื่อน เพราะว่าแดดส่องเขา นี่สีสวยมากค่ะเพื่อนๆ ลูกใหญ่ๆ เดี๋ยวให้ลูกๆเก็บลูกใหญ่ๆค่ะ เดวิดเขาจะตัวสูงหน่อย
คุณแม่คะอย่าชาเจนค่ะ
อันนี้ลูกนี้ลูกเอาลูกนี้
อันนี้โอเค
ค่ะลูกนี้
Sådan der.
เอาแค่มัว
อ่าเด็ด โอ้หล่นหมดเลยสามลูก <laughs> ลูกใหญ่อะลูกเดวิด เด็ดเลยครับ
Farmand har her. Der. Og farmand.
นี่แดนเก็บด้วย สนุกสนานกันใหญ่ยะ เดี๋ยวตัวใส่ลงไปเลยลูก มีผึ้งมาตอมด้วยลูกที่เขามีตัวแมลงมาเจาะ
แม่
โอ้เด็ดลูกเดียวลูกอื่นก็หล่นลงมาด้วย โอ้ลูกใหญ่ๆอยู่ทางด้านบนนั่นค่ะ
Der på nu.
เดี๋ยวปรุงเด็ดลูกนี้มั่ง
คุณแม่คะ
Åh,
นี่
อย่าทีดีอย่าทานนั่น
de sidder, de sidder fast hinanden.
แหละ
เอาลูกใหญ่เลย เก็บไปลูกลูกใหญ่ๆ
แม่ครับ
ครับลูกหมุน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 
มีไหม ครับโดนแล้วครับ
อืมเออ
เอ้ย
หมุนอย่างนั้นแหละ
Tag det her.
เอามาใส่ไว้
อี
คุณแม่คุณแม่ตัวนี้
คุณแม่ คุณแม่
อะไร อ๋อมีตัวแมลงมากิน
โอ้ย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 ฉันเล็กเล็กเล็ก
เอาออกเอา
Ja, der er mange mariehøns. Ja.
แล้วหนักแล้วถือไม่ไหว แล้วลูก
Hvad med dem her oppe? Prøv at lige se her. Det er et lille hul i dem.
นี่ค่ะเพื่อนๆเด็ดเพลินเลยค่ะ มีแต่ลูกแดงๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเด็ดลูกหนึ่งร่วงมาสองสามลูกเลยค่ะ ลูกเริ่มเน่าแล้วก็มีนี่ค่ะเพื่อนๆมีแมลงวันทองมาเจาะ สี่ลูกเลยค่ะ พวงเดียวสี่ลูกค่ะเพื่อนๆอืม กำลังสุกกำลังหอม ลูกสูงๆปุงจะให้แดนเด็ดให้ เดี๋ยวต้องเอาไม้เขย่าเขย่าแล้วค่ะ นี่ลูกใหญ่หล่นลงมาเลย
Så.
อืม
Det var oppe i toppen.
ลูกที่สอยลงมาค่ะ โอ้ย สีน่ากินมากเลยอ่ะ อืม สวยสวย กองนี้จะเป็นกองที่ปรุงเก็บมาจากใต้ต้นค่ะ ที่เขาหล่นลงมา ที่มีตัวแมลงต่อยค่ะ เนี่ยลูกใหญ่ๆค่ะเพื่อนๆ ตัวแมลงเจาะเขาหล่นลงมาแล้ว สีสวยมากเลย เดี๋ยวปรุงจะเก็บเอาไปทำแอปเปิลกวนค่ะ เสียดายค่ะเพื่อนๆ ปีนึงก็มีครั้งเดียว ครึ่งตะกร้าเลยอะแอปเปิลของเรายังเหลืออยู่บนต้นอีกเป็นร้อยลูกเลยค่ะเพื่อนๆ เอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวอีกประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ปรุงจะเข้ามาเก็บอีกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต้นแพรกันค่ะ มีประมาณอยู่สิบลูกค่ะ แต่ตอนนี้พายุเข้าเหลืออยู่แค่สองลูกค่ะเพื่อนๆ นี่เดี๋ยวปรุงจะเด็ดไปเลย นี่ค่ะ ปีที่แล้วนี่ดกมาก ทั้งหวานทั้งกรอบ ได้แค่นี้เอง น้องเขาที่เช่าบ้านอยู่เขากำลังซ่อมจักรยานอยู่ค่ะ จักรยานพังก็ซื้ออะไหล่มาใส่เอง ถ้าเอาไปจ้างเขาที่ร้านนี่จะแพงมากค่ะเพื่อนๆ
Og det det var David hvor.
เดี๋ยวปรุงจะชิมให้ดูค่ะเพื่อนๆ เดวิด อาแดน
ขอบคุณครับ <laughs>
คุณแม่ครับ ที่น้ำมียุงเยอะเยอะ Skal den ikke have en ny det? Okay.
อืม อร่อยมากครับ
ทานแอปเปิลด้วยกันค่ะเพื่อนๆ แอปเปิลจากสวนของเราค่ะ หวานไหมเดวิด
อืม หวานครับ เปรี้ยวนิดหน่อย
อ๋อ อืม เนื้อข้างในของเขาเป็นสีชมพูค่ะ
Så deroppe.
หวานกรอบอมเปรี้ยว นิดๆค่ะ
Nå, jeg så det godt. Hvorfor gjorde han det?
Demonstrere.
เอาเหรอ
Vi, vi, vi har taget hans musik med at lave den der blomst
Demonstrere for hvad?
พวกเราไม่ได้ห่อข้าวกลางวันมา
der.
Ja.
กินกันค่ะ กินแอปเปิลแทนข้าววันนี้
Det bliver nok de ked af.
Men du lad være med. Nej, du lader være med at gøre det, hvor du falder mig ned. Nej, så gør jeg falder ned.
ให้ลูกๆช่วยเอาน้ำฝนจากแท้งน้ำที่เราลองเอาน้ำฝนไว้ เอามาใส่ในกระถางที่ปรุงทำน้ำหยดเอาไว้ให้เต็มเลยค่ะ แล้วก็ราดไปตามพื้นที่มีต้นมะเขือเทศอยู่ในบ้านผักหลังใหญ่เนี่ยค่ะ กว่าเราจะได้มาอีกทีนึงสวนมะเขือเทศของเราก็จะได้ไม่แห้งแล้วก็ไม่ตายไปค่ะ ในบ้านผักหลังเนี้ยเมื่อปีที่แล้วนี้ปรุงเก็บมะเขือเทศได้สี่รอบ มะเขือเทศดกมากๆเลยค่ะ ปีนี้ปรุงปลูกช้าแล้วก็กลับเมืองไทยด้วยก็จะได้ผลผลิตน้อยค่ะปีนี้ เวลาที่เรามาที่บ้านสวนกันทีไร ถ้าแดนมีเวลาก็จะตัดกิ่งไม้รอบๆบ้านค่ะ เป็น เป็นรั้วรอบบ้านเนี่ยค่ะ วันนี้แดนก็มาตัดอยู่ทางด้านนอก พวกเราก็มาช่วยกันกวาดกิ่งไม้ใบไม้แล้วก็เก็บใส่ถุง ใบไม้กิ่งไม้พวกนี้เราจะไม่เอาไปทิ้งที่ไหนค่ะ ไม่ขนออกนอกบ้านของเรา เราจะเก็บไปทำปุ๋ยให้กับผลไม้ที่สวนของเราจะได้มีผลผลิตที่ดีๆในปีหน้าอีกค่ะ มาวางไว้ตรงนี้ก่อนค่ะเพื่อนๆ ผมใช้ถุงมืออย่างหนาเลยค่ะ ถ้าไม่ใช้แบบนี้นะหนามที่ต้นไม้ล้อมรั้วเนี่ยตำมือค่ะ แล้วก็มีใบตำแยด้วย ตำแยฝรั่ง เวลาถูกเราเนี่ยค่ะ ทั้งคันทั้งแสบเลยค่ะ แดนกำลังตัดต้นตำแยฝรั่งขึ้นอยู่ใกล้ๆบ้านเลยค่ะเพื่อนๆ รากของเขานี่ยาวลึกด้วยนะ เวลาถึงฤดูกาลก็จะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ งามมากโดยที่ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลย ต้นนี้เป็นต้นพลัมค่ะเพื่อนๆ ไม่เหลือลูกให้เก็บเลยค่ะ พายุเข้าลูกเขากำลังเริ่มใกล้จะสุก ยังเขียวอยู่ พายุเข้ามาทีเดียวพัดถล่มทลาย ลูกหล่นลงมาเต็มเลยค่ะ น้องที่เขาอยู่ที่บ้านเขาบอกว่าได้ยินเสียงตกอยู่บนหลังคาตุบตับตุบตับ มีอยู่บ้างค่ะแต่เน่าแล้ว เนี่ยอยู่บนต้นเนี่ยค่ะ ลาขึ้นเต็มเลย หล่นลงมาตามพื้นเป็นปุ๋ยให้ต้นพลัมต่อไปในปีหน้าค่ะเพื่อนๆ ผมก็ไม่ได้เก็บออกไปไหนเลยไว้ให้อยู่ใต้ต้นเขานี่แหละค่ะ นี่ก็เป็นมะเขือเทศที่เราเก็บได้วันนี้ค่ะ แล้วก็แบล็คเบอร์รี่หนึ่งตะกร้าค่ะ นี่แอปเปิลของเรา กลิ่นหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดินมาใกล้ๆเนี่ยได้กลิ่นเลยค่ะ ลูกใหญ่มาก สองตะกร้าใหญ่ๆค่ะ นี่ก็เป็นตะกร้าที่ลูกมีแมลงวันทองเจาะ เดี๋ยวปุงจะเอาไปฝานทำแอปเปิลกวนค่ะ และนี่ก็เป็นผลไม้แล้วก็มะเขือเทศที่พวกเราเก็บได้ในวันนี้กันค่ะ กิจกรรมของพวกเราก็เสร็จสิ้นกันแล้วค่ะ ปรุงและครอบครัวขอบพระคุณทุกๆการติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราบ้างนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย